ครับ เลี้ยงหมานะครับ ตอนที่เขาตัวเล็กๆน่ารักก็ เขาน่ารักก็เลี้ยงเขานะครับ พอโตมาตัวใหญ่ไม่สวยนะครับ ก็ไม่น่ารัก พอเขาถูกรถชนตายเนี่ยก็ไม่มาดูแลนะครับ เจ้าของไม่สนใจเลยเนี่ยครับ เนี่ย พอดีว่ากรมทางเขาคนทำถนนเขามีแมคโครอยู่ ก็เลยมาเก็บน้องเขาไป ต้องได้เอารถแมคโครตักไปฝังให้ครับ เจ้าของหมานี่โทรไปบอกไม่สนใจเลยครับ บอกว่าไม่ใช่หมาตัวเองซะงั้นครับ แปลกนะคนเราเนี่ย ผมว่า ความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะ ถ้าเกิดว่าหมาตัวเนี้ยมันไปกัดคนอื่นเนี่ยแล้วก็บอกไม่มีความรับผิดชอบมันไม่ได้นะผมว่า กลายเป็นปัญหาสังคมไปอีก เรื่องของสุนัขจรจัด ความเป็นจริงไม่ใช่สุนัขจรจัดหรอกเป็น มีเจ้าของจริงๆเลยรู้อยู่ว่าเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าไม่ยอมรับผิดชอบบอกว่าไม่ใช่หมาของตัวเอง ไปดีแล้วกันนะครับ น้องหมา